ค่ะไปดูกิจกรรมดีๆกันบ้างนะคะ ซึ่งมทรศรีวิชัยรัตภูมิค่ะ เปิดศูนย์ RPC Smart Farm เป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรสมัยใหม่ กระบวนการผลิตพืชระบบอัจฉริยะ เพื่อยกระดับผลผลิตให้มีคุณภาพสม่ำเสมอ และสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี วิทยาลัยรัตภูมิ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา เปิดศูนย์ RPC Smart Farm หรือการใช้ระบบเกษตรอัจฉริยะในกระบวนการผลิตภาคการเกษตร โดยกระบวนการทางเทคโนโลยีดังกล่าว จะช่วยให้ได้ผลผลิตของพืชที่มีคุณภาพสม่ำเสมอ และสามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี โดยไม่ต้องอาศัยสภาพแวดล้อมจากธรรมชาติ เนื่องจากระบบนี้สามารถควบคุมสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ โดยมีศาสตราจารย์กิตติคุณ ดรเปี่ยมศักดิ์ เมนะเสวต นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยและคณะ พร้อมด้วยผู้แทนอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรขวัญหทัยใจเปี่ยม รองอธิบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ดรภานุมาศ สุยบางดำ ผู้อำนวยการวิทยาลัยรัตภูมิ คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษาเข้าร่วมในพิธีเปิดและเยี่ยมชมศูนย์
สำหรับ RPC Smart Farm ของวิทยาลัยรัตภูมิ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับการจัดการเรียนการสอน การศึกษาวิจัย และการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น เกี่ยวกับระบบเกษตรอัจฉริยะทางด้านพืช ให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจทั่วไป รวมถึงเป็นแหล่งศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแหล่งใหม่ของอำเภอรัตภูมิในอนาคต พร้อมกับใช้เป็นสถานที่ในการฝึกเป็นผู้ประกอบการของนักศึกษาสาขาบริหารธุรกิจควบคู่ไปด้วย
วัตถุประสงค์ก็คือเปิดเปิดฟาร์มให้เป็นสถานที่เรียนรู้นะครับ แล้วก็ สถานที่ฝึกอบรมนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นฟาร์มต้นแบบนะครับของเกษตรกรนะครับในการทำฟาร์มแบบอัจฉริยะหรือว่าฟาร์มสมัยใหม่นะครับ ก็ในในส่วนแรกนะครับฟาร์มเนี่ยใช้สำหรับจัดการศึกษาอยู่แล้วนะครับใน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 ส่วนของวิทยาลัยนะครับที่ที่ที่ จัดการศึกษาให้กับนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นสาขาต่างๆนะครับ ก็จะมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการฟาร์มตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคประชาชนทั่วไปนะครับ เราก็จะเป็นศูนย์ในการฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรนะครับ ในการทำฟาร์มแบบสมัยใหม่ แบบอัจฉริยะแบบ ไอ โอ ที นะครับ ก็ ยินดีนะครับ ถ้ามีเกษตรกรท่านไหนที่สนใจเข้ามา แลกเปลี่ยนข้อมูลก็ได้นะครับ หรือว่าเข้ามาอบรมนะครับ เรายินดีให้ถ่ายทอดความรู้ให้ท่านนะครับ
ทั้งนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย พร้อมที่จะเข้าไปมีบทบาทในการยกระดับชุมชน โดยเฉพาะภาคการเกษตร ซึ่งเป็นหมุดหมายหลักของประเทศที่ต้องได้รับการพัฒนา โดยถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีกับกระบวนการผลิตภาคการเกษตร หรือระบบเกษตรอัจฉริยะไปสู่เกษตรยุคใหม่